บ แซบจูจ้านะคะ จากแม่น้อยนะคะ สวัสดีจ้าน้องสาววีวี บ๊ายบายนะคะ ให้ love love มานะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ พี่ชายเสถียรขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่ชาย ตั้งใจมาดีครับนะคะ จากเพื่อนหนุ่มทักทาย พี่ตั้งใจมานะครับ สวัสดีทุกคนนะคะ จากน้องมาลีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกสาวไม่เป็นไรนะคะแม่อ้อยกำลังใจให้กันนะคะ สู้ๆนะคะแม่อ้อย สวัสดีเช่นกันจ้าจากแม่น้อย สวัสดีค่ะน้องมาลีจากพี่สาวสตอรี่นะคะกำลังใจจากเพื่อนหนุ่มขอบคุณนะคะทักทายมารวมนะคะ พี่สาวคนสวยได้เลยค่ะ ถ้าไม่สะดวกก็ทักทายรวมได้เลยนะคะ น้องวีฟน้องวีฟนะคะ พี่ปูคนสวยขอบคุณนะคะแวะมาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ มาทานแตงโมนะคะ พี่ปู <coughs> คิดถึงมากจ้า น้องไม่ค่อยได้เจอ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ พี่ชาย ดีครับแม่อ้อยนะคะ จากเพื่อนหนุ่มน้องปุ้ย สวัสดีค่ะ จาก พี่ปูนะคะกำลังใจจากแม่น้อยขอบคุณนะคะ ปูนาคะจากแม่หญิงสูงวัยนะคะ สวัสดีเช่นกันจ้าจากแม่น้อยนะคะ น้องมาลีจ้าจากพี่ปูนะคะ แม่ปูครัวบ้านฉัดไว้ไหว้นะคะ จากพี่ชายเสถียรนะคะ พ่อหนุ่มก็ให้สู้ๆมาขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ แม่ปูคนสวยนะคะ จากน้องเดินไปวันละเก้านะคะ แม่เสถียรคะ จากแม่หญิงสูงวัยนะคะ ดีครับพี่ปูนะคะ จากเพื่อนหนุ่มคุณเสถียรสวัสดีค่ะ จากพี่ปูนะคะกำลังใจจากพี่จีน้องมะลิขอบคุณนะคะ น้องก้อครับจากพี่ปูนะคะ สวัสดีครับพี่หนุ่มราศีจากน้องเดินไปวันละเก้านะคะแม่น้อยให้กำลังใจมานะคะ ยายจีราสวัสดีค่ะจากพี่ปูนะคะ ปีใหม่ย้อนหลังรอบสองโอเคครับเพื่อนหนุ่ม แม่ขอจอดไว้นะคะ จอดได้เลยนะคะแม่น้อยไม่เป็นไรนะคะ แม่พักผ่อนนะคะแม่น้อยสวัสดีค่ะจากพี่ปูนะคะ สวัสดีค่ะแม่ปูจากพี่สาวสตอรี่นะคะ หนาวไหมหนาวนะคะ อากาศเย็นนะคะ แม่ยายหน่อยนะพี่ยายหน่อยนะคะ ตอนเย็นนี่ยิ่งหนาวนะคะ อากาศเย็น มือเท้านี่เย็นเลยนะคะ พี่ยายหน่อย ทรงไว้ใจเกษตรไว้ว่าจากพี่เสถียรนะคะ พี่เพนสวัสดีค่ะจากพี่ปูนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเสถียรจากพี่สาวสตอรี่นะคะยายหน่อยสวัสดีค่ะจากพี่ปูแม่ปูลูกสาวสวยดีจ้า <laughs> ใช่ใช่สวยเข้มมากนะคะ ลูกสาวแม่ปูพี่วาลีจอดนะคะได้ค่ะ แม่หญิงสูงวัยจอดได้ตามสบายเลยนะคะ จะอาบน้ำได้บ่เนาะหนาวคัก <laughs> รีบอาบเลยนะคะ รีบอาบอาบแล้วก็เข้าผ้าห่มเลยนะคะ พี่ยายหน่อย ทางทางโน้นก็น่าจะหนาวเนาะพี่ยายหน่อยเนาะดีครับ เดินไปวันละก้าวกินข้าววันละคำจากเพื่อนหนุ่มนะคะ คุณหญิงสูงวัยสวัสดีค่ะจากพี่ปูนะคะกำลังใจจากแม่หญิงสูงวัยขอบคุณนะคะ น้องปูสวัสดีค่ะจากแม่อ้อยนะคะ พี่วาลีสวัสดีค่ะ รักๆกอดกอดนะคะ จากพี่ปูนะคะ แม่อ้อยจ๋ากอดกอดนะคะ จากพี่ปูนะคะ แม่ขอตัวนะคะ ลูกสาวได้เลยค่ะแม่อ้อยแม่อ้อยไปตั้งเวทีได้เลยนะคะ เดชคำพี่ ข้าขอคารวะแม่นางวิบวี่ข้าไม่ได้เจอเจ้าสนานดูเจ้าสวยขึ้น พี่ตองเคขอบคุณนะคะมาให้อีกบ้านนะคะพี่ตองเค <laughs> โอ้มาแบบมาแบบ มาแบบอะไรนะเขาเรียกจอมยุทธใช่ไหม <laughs> จอมยุทธอะไรนะพี่เดชคัมภีร์ ขอบคุณนะคะมาให้กำลังใจอีกบ้าน ข้าขอคารวะทุกท่านรวม ทิศ ทิศทางเลยก็แล้วกันนะขอลาไปไหว้มานะคะจากพี่เดชคัมภีร์นะคะกำลังใจจากเพื่อนหนุ่มนะคะคุณเดชคัมภีร์สวัสดีค่ะจากพี่ปูนะคะเพื่อนหนุ่มให้สู้ๆมาขอบคุณนะคะหนาวมากนะคะ ฝั่งนี้ก็เย็นนะคะก็ไม่ถึงกับหนาวนะคะ พี่ยายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเดชจากพี่สาวสตอรี่นะคะสตอรี่ข้างทางนะคะจากพี่ชายเสถียรนะคะพี่มีตังขอบคุณนะคะกำลังใจดอกทานตะวันขอบคุณนะคะพี่ตัง บิบบี้อ่านทันแม่เก่งมากมาก <laughs> ไม่มันก็เพื่อนๆมาปกตินะคะแม่หญิงสูงวัยก็ไม่ปกติหนูวิบจะอ่านไวกว่าดีนะคะเพื่อนๆมาปกพอดีอ่านนะคะแม่หญิงสูงวัยขอบคุณนะคะ ดีครับเด็ดคัมภีร์นะคะจากเพื่อนหนุ่มยี่หกยี่เจ็ดครับขอบคุณนะคะพลังใจนะคะ สวัสดีครับพี่วิบี้คนสวยน้องจอบเบิงยูเดอร์ <laughs> ขอบคุณนะครับน้องก็มาให้อีกบ้านนะครับ สวัสดีครับคุณสตอรี่ครับผมนะคะจากพี่เดชคัมภีร์นะคะ พี่เดชคัมภีร์ได้ท่องเดชคัมภีร์นี่ก็คือแปลงโฉมได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านล้อมห้องเลยครับจาก